เขาบอกว่าถ้าเกิดจะมาตกปลาเนี่ยเขาให้ชั่วโมงละ100 บาท
โอ้
เพราะว่าวันนั้นที่ทอดแหไปเขาบอกโอ้ปลาโตแล้วเนี่ย
จำตอด
ลงไปตอดกินเลยเหรอ
นะคุณขยับนิดหน่อย
ฟับโอ้ย
ปลานิลมาเลย
มาเลย FC ชั่วโมงละร้อย บันเทิง ชึบโอ้ยอะไร
อุ้ย
อ๋อมันตัวใหญ่นี่เอง โอ้โห ยกขึ้นมายักษ์ทอง
ท้อง
พี่หมิวไปไหนแล้วอ่ะ
เขาคือผู้ชายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
มีสองคนเองเหรอ
ใช่ครับ
ครับผม
พี่หมิวไปไหนแล้วอ่ะ
เขาคือผู้ชายครับ หยอกหยอกหยอก
จริงเหรอ อ๋อหยอกนะ เขาไปพักผ่อนนะครับ
ครับ
ครับผม
พอดีวันนี้นะครับเราเพิ่งกลับจากเมื่อวานที่ไปตกปลาช่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
คลิปล่าสุดที่ไปตกปลาช่อนนะครับขอ
พัก
หยุดถ่ายคลิป1วันนะครับตอนเย็นนะก็พอดีเลยวันนั้นจำได้ไหมที่เราทอดแห
ครับ นะ
แล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ก็เด็กๆเนี่ยได้เอาปลานิลไปกินเขาบอกว่าโอ้โหที่บ้านชอบกันมาก
เนื้อช่ำเลยอะ
ครับ ช่ำเลย
ๆก็เลยจะขอเจ้าของบ่อเขาเนี่ย
เหมา
เหมา
ตก
ขอตกปลาไปคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ลุงเขาว่ายังไง
เขาบอกว่าถ้าเกิดจะมาตกปลาเนี่ยเขาให้ชั่วโมงละ100 บาท
โอ้
เพราะว่าวันนั้นที่ทอดแหไปเขาบอกโอ้ปลาโตแล้วเนี่ยถ้าลุงเขาเอาไปออกขายได้หลายบาทเลยนะ
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
เขาก็เลยบอกว่าอ่ะเอาอย่างนี้ละกันถ้าอยากตกปลาทำคอนเทนต์ชั่วโมงละ100 บาทตกได้เท่าไหร่เอาไปเลย
โอ้ย
เราลงทะเบียนไปกี่บาท
คนละ100 บาทครับ
อ๋ออันนี้ตังตัวเองกันเลยใช่ไหม
สองขั้น
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดู1ชั่วโมงครับเด็ก2คนนี้ได้ไปเท่าไหร่ครับ100 บาทจะคุ้มหรือเปล่าผสมเหยื่อเลย
ครับผม ไป
ไป
พี่ตั้มครับแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้ 4:15 ลุงเขาบอกว่าให้ตกถึง
โอ้
5:20 น.
ครับ
วันนี้นะครับคุณลุงเขาเอาผักมาลงพอดีนะฮะสั่งที่เดียวกับเราเลยที่บึงบางเลนเลยบึงบางเลนอยู่ตรงนี้นะฮะบ้านคุณลุงเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ
ใช่ครับ
ทางเข้าอยู่โน้น
เอาวันนี้เหยื่อที่เราใช้แบบเร่งด่วนนะครับ
ครับ
เราไม่ได้เตรียมหาซื้อไส้เดือนใช้กุ้งอะไรเลยนะครับก็นี่แหละครับที่เรามีนะครับไฮเกรดจินามณีนะครับเดี๋ยวเราหุ้มตัวเบ็ดเลยครับแล้วก็ขนมปังเป็นติ้งนิดหน่อยเหมือนเดิมไป
ใช่ครับ
จำตอด
ลงไปตอดกินเลยเหรอ
นะคุณขยับนิดหน่อย
แดนตั้ง4ขีดครับมีขยับครับมีเคลื่อนไหวครับด้านล่างมีสิ่งมีชีวิตอยู่ครับ ก่อนนี้เรา ปล่อยไปนิดนึงนะครับ น่าจะเริ่มเข้าละ
กินเร็วๆ
ฟับโอ้ย
ปลานิลมาเลย
มาเลย FC ชั่วโมงละร้อย บันเทิง วู้เอาละครับ
ตัวเล็กก็อ้วนแล้วอะ
ลองดู FC 100น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของพวกเราแล้ว
ทำไมอะ
หลังจากนี้เขาไม่น่าจะให้ชั่วโมงละร้อยแล้ว
ติดมากแล้ว
อ่ะโอเคตามต่อ บุญกินแล้วป่ะน่ะโอ้ยกินแล้วโอ้โห
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ทุนเดินปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย
ปานิน
โอ้โห โคตรใหญ่ไอโบ้ปะเนี่ย ลงไปปุ๊บทุนเดินเลยครับ FC ชั่วโมงละ100
โอ้โห
โอ้ไอโบ้ไอโบ้ไอโบ้ นี่ FC คุ้มไหมครับชั่วโมงละ100 บาท โอ้คุณลุงเขาก็เอ็นดูเราเนาะคิดถูกเหลือเกินหรือเขาอาจจะดูถูกฝีมือเรา
เขาอาจจะบอกเราตกไม่เก่งหรือเปล่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เรื่อง
ไซส์เนี้ยหายากนะแต่ไซส์เนี้ย
วันนี้นะครับเด็กๆตกแบบไม่ตายนะฮะเอาให้ตะกั่วแตะที่หน้าดินนะครับหาปลานิลไซส์ใหญ่เท่านั้นไม่อยากให้ไซส์เล็กกวนนะครับ จริงๆอ่ะที่บ่อนี้อ่ะปลามันไซส์สวยอ่ะสังเกตไหมปลาไซส์สวยกว่าที่บึงบางเลนเยอะเลย
ใช่
เพราะว่าเวลาไซส์เล็กมันเกิดมามันโดนกระพงกินหมดหรือเปล่า มันเลยทำให้ไม่มีไซส์เล็กมาคอยแย่งอาหารไหม
อืม
เกี่ยวไหม
เกี่ยวเพราะตัวเล็กน่าจะเร็วกว่าตัวใหญ่
อาจจะเป็นไปได้
เนี่ยโอ้โหดูดิตึงๆทั้งนั้นเลย FC เนี่ยอันนี้คือถือว่าเล็กไปเลยนะไซส์เนี้ยนะฮะ
ใช่อันนี้ไซส์มาตรฐานเลย
ไม่มีไซส์เล็กกวนครับเนี่ยโอ้โหงัดขึ้นมาอีกแล้วสนุกแน่ครับวันนี้
พี่ตั้มถ้าเกิด 100 บาท
กินทั้งบ้าน
ตอนนี้ปลานิลโลละกี่บาทนะ
ตอนนี้เหรอถ้าราคาปลีกน่าจะ60
เฮ้ย
5 60 2 โลก็คุ้มแล้ว
2 โลก็คุ้มแล้วนะ
นี่เผลอๆนี่สองคนเนี้ยได้คนละ2 โลแล้วมั้งเนี่ย
เลย
เลยแล้วอ่ะ
หนึ่งข้อครับใจเย็นมากยังไม่เอา มันอมตั้งนานแล้ว
โอ้ย ยกลอย
นี่จังหวะแม่นแล้วครับเริ่มแม่นแล้วฮะคนนี้
ยักษ์ทอง
จับจุดได้ยัง
ได้แล้วครับ
หายเลยหายเลยดู action คัน FC โอ้โห
ตัวแค่นี้
ยกลอยครับ
A few moments later.
ตอนนี้ 4:50 แล้วนะครึ่งทางแล้วนะครับ ยกดู action ครับยกเลยยกเลยเก็บสายหน่อยยกเลย test คัน
ยักษ์ทองวัดสนุกยกสบาย
ชึบโอ้ยอะไรอะไร อ๋อมันตัวใหญ่นี่เอง โอ้โห ยกขึ้นมายักษ์ทอง เดี๋ยวยักษ์แดงยังไม่ได้ขายเลยแล้วไปยักษ์ทองแล้ว โฆษณาเก่งเหลือเกิน
ต้องให้ FC รู้ว่าเหนียวขนาดไหน
โอ้เราเน้นโฆษณานะครับเราไม่เน้นขายนะฮะ
ไม่ได้ยอดขาย
ยักษ์แดงยังไม่มีขายเลย
ใหญ่
โปรเจกต์ต่อมามาอีกแล้วครับยักษ์ทองครับอันนี้เป็นคันสปิวโดยเฉพาะนะครับคัน2ท่อนนะแต่
โอ้ย
action นี้แบบโอ้โหยังกระท่อนเดียว
ใช่สุดยอด
สุดยอด
ใจเย็นๆ ชื่อ
เหลือ 3 ขีดครับ
ทิ้ง
เต็มตีแล้ว
ยกหนึ่งนี่เป็นแล้วครับเป็นงานแล้วครับน้องบุญ
เอาขึ้นมาเลย ยก
โอ้โห
โอ้ย
ขยับนิดหน่อยครับ สับเลย ขยับแล้วสับเลย
โอ้ย
โอ้ย เริ่มหลงไหลเกี่ยวกับการสปิวแล้วสิ
ใช่
สนุกเหมือนกันนะ
สนุก
ใช่ครับ
ได้ฝึกสายตาด้วย
และที่สำคัญคือมันชิลมันไม่เหนื่อยอ่ะ
ใช่
มันเป็นอีก การตกปลาหนึ่งที่แบบแบบ
สบาย
สบายอ่ะ ยกแล้วโอ้โหนี่แหละต้องสับตอนยก โบ
ตึงจังเลย
ตึงจังเลย มาโอเคเนาะ
โอเคครับ
แค่นี้แหละเอาจริงๆแล้วเวลายังเหลือนะครับ FC ตอนนี้ 5:06 นนะครับเหลืออีก14 นาทีแต่เด็กๆบอกว่าแค่นี้ก็ กินเหลือๆแล้วแค่นี้ก็พอกินแล้ว เกรงใจเจ้าของบ่อก็ด้วยนะฮะโหดู FC คนละ100 2 คน200ครับ ได้ปลาขนาดนี้
โอ้ย
โอ้โหได้ทั้งความมันได้ทั้งปลากลับไปกินนะครับสุดยอด
ใหญ่จริง
โอ้นี่ครับ FC 1 ชั่วโมงครับผลงานวันนี้
ใช่ครับ
น่าจะตกได้แค่ครั้งเดียว
เขาไม่ให้แล้ว
เขาน่าจะไม่ให้ละถ้าให้ก็อาจจะชั่วโมง200
เขากล่าวว่าพวกเราเป็นเด็กแถวบ้านไงใช้คันไม้ไผ่
อืม
โอ้ที่ไหนได้ซัดจะคุ้มเลยโอเคครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับขายเกรจินามณีนะครับแล้วก็
โห ใช่ครับ
ครับผม
คันยักษ์ทองนะ
ครับ
อาจจะขายในปีหน้าเลย
ใช่
tie-in ไว้ก่อนเอามา test ก่อนมีข้อดีข้อเสียอะไรเราก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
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 พอเมื่อไหร่ค่อยขายเ
ครับ
ครับผม
หมือนยักษ์แดงอ่ะจะปี
ใช่
อืม
แล้วมั้งยังไม่ได้ขายเลย
ใช่ ใช่
ไปขายอะพี่
มายักษ์ทองอีกแล้ว โอ้เก็บตังค์ได้เยอะแล้วครับยังไม่มีขายเลย
ลิ้นพันลิ้นพัน
ลิ้นพัน โอเคไปก่อนแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเอาปลาไปทำกันโอเคไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย วู้
ฝากไว้ด้วยยักษ์ทองกับไฮเกต
นี่ถ้าพี่หมิวรู้ว่าตกปลานิลมันขนาดนี้เขาคงเสียดายตายนะ
ใช่น่าจะงอนอ่ะ
น่าจะแบบอุ้ย
ป่านนี้เขาคุยไปหลายคนแล้วมั้ง
ประมาณนั้น
<laughs>